ก็ก่อนอื่นขอสวัสดีทุกคนนะครับ ก็คนที่ดูคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ทำตาม <laughs> คงจะเป็นคนที่เสียเงิน หนึ่งพัน บาทซื้อสคริปต์ผมไปนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ วันนี้ผมจะมาในคลิปนี้นะฮะ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการติดตั้ง WordPress นะครับ แล้วก็ธีมประกาศซื้อขายคอนโดของผมนะครับ เริ่มจากการโยนไฟล์ WordPress นะครับ ลงไปใน host ที่เราต้องการจะติดตั้งนะครับ อ่า อันนี้ผมโยนลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังโยนลงไปไม่เสร็จก็ pause วิดีโอนี้รอไว้ก่อนก็ได้นะครับสำหรับคนที่ลง WordPress เสร็จปุ๊บ ก็ทำตามวิดีโอผมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ การติดตั้ง WordPress นะครับ เรามาดูที่ไฟล์ wp config นะครับ sample dot php นะฮะ ย้ายมันมาไว้ที่หน้าจอนะครับ ให้แก้ไขชื่อของมันนะฮะ ให้เป็น wordpress ขีด config นะครับ .php จากนั้นโยนมันกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ให้เราลบไฟล์ตัวเดิมออกนะฮะ แต่ที่จริงนะ <laughs> คือผมก็ข้ามไปขั้นตอนหนึ่งก็คือแบบว่าเราจะต้องแก้ไขตัว db name นะครับ db user แล้วก็ db password นะฮะ ให้ทุกคนไปสร้าง MySQL ซึ่งผมจะไม่พูดถึงนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะสร้างเป็นแล้วนะครับ อันนี้ก็คือผมสร้างมาสำเร็จแล้วนะฮะ อ่า database name นะครับ ผมก็ใส่ไป database user ผมตั้งไว้เหมือนกับ database name ผมก็ใส่ไปเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวก่อน โอเคสำหรับ password นะฮะ เราก็ใส่ไปเหมือนกันนะครับอึ๊บโอเค จากนั้นเซฟนะครับ เซฟแล้วก็โยนมันกลับไปที่เดิมนะครับ ใน hosting ของเรา นะฮะ จากนั้นเราก็มารันครับ ก็โดเมนของใครก็ดันรันไปเลยนะฮะ ของผมใช้คำว่า demo slim to you นะฮะ เอ ไม่ขึ้นฮะ สักครู่นะครับ อืม ไม่ไม่ขึ้นวะอ๋อ ผมใช้คอนโดฮะ ขอโทษ <laughs> ขอโทษทีนะฮะ โอเค จากนั้นเราก็จะขึ้นมาที่นะฮะ ในหน้าของการติดตั้ง WordPress นะครับ หัวข้อเว็บเราจะใส่อะไรไปก่อนก็ได้นะครับ ผมใส่คำว่า iEarth แล้วกันนะ ชื่อผู้ใช้แอดมิน รหัสผ่านเราก็ตั้งไปนะครับ ในเรื่องของการติดตั้งผมจะไม่ค่อยพูดมากเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าทุกคน ติดตั้ง WordPress เป็นอยู่แล้วนะครับอ่าสำหรับทีนี้นะฮะเรามาติดตั้ง WordPress เสร็จปุ๊บ ให้เราเข้ามาที่หน้า Admin นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อันดับแรกเราเข้าไปแก้ Database ในใน ในเครื่องใน host ของเราก่อน นะครับผม เข้าไปที่ พี เอช พี MyAdmin นะครับ รหัสผ่านเราก็ใส่รหัสผ่าน ตัว MySQL ที่เราตั้งไว้นะครับ ลงไป โอเค ทีนี้ให้เราไปดูที่ ดับเบิลยู พี Post นะครับ อ่า นี่นะครับ ให้เรากดที่โครงสร้าง นะครับ เราเลื่อนลงมาดูที่ post name นะครับ ตรงนี้ค่าเบื้องต้นจะเป็น สองร้อย นะครับทำให้เราไม่สามารถใส่ ยู อาร์ แอล ภาษาไทยได้ เราจะต้องแก้ให้เป็น หนึ่งพัน นะครับ วิธีแก้นะครับ เลื่อนมาฮะ กดที่รูปดินสอเนี่ยนะครับ เราก็แก้จาก สองร้อย ให้เป็น หนึ่งพัน ซะ นะครับผมจากนั้นก็กดบันทึก นะฮะ <coughs> ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดไปได้เลยนะครับผม ให้เรามาดูที่ ที่ตัว เอฟ ที พี ของเรานะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู พี include เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง เอฟ ที พี ผมหลุด อ่า เข้าไปที่ ดับเบิลยู พี include นะครับ จากนั้น เปิดโฟลเดอร์ โฟลเดอร์ที่ผมแนบไฟล์ไปให้นะครับ อ่า เดี๋ยวนะ โอเค หาไฟล์ formatting dot พี เอช พี นะครับ จากนั้นจับไฟล์นี้นะฮะ โยนเข้าไปใน ดับเบิลยู พี include นะครับ ผมได้แก้ไขไฟล์นี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โยนทับไปได้เลย นะครับ เรา refresh มันสักหนึ่งครั้ง นะฮะ จากนั้นไปที่ตั้งค่าครับ เมนูตั้งค่า นะ เข้าไปที่ลิงก์ถาวร นะครับ โครงสร้างปรับแต่ง ให้เราใส่ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวมันจะมีแนบไปให้ในไฟล์ Notepad นะครับ ผมจะเขียนชื่อไฟล์ว่าโครงสร้างปรับแต่งนะครับ ให้ก๊อปแล้วมาวางที่นี่ได้เลย จากนั้นกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ระหว่างรอฮะ เราจับไฟล์ธีมตัวนี้โยนเข้าไปได้เลยนะครับ ไว้ที่ ดับเบิลยู พี Content นะฮะ ในส่วนของธีมนะครับ จับมันโยนเข้าไปได้เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ เรามาดูที่ตัว WordPress ช่วงนี้เราก็รออย่างเดียวครับ ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ คือถ้าสงสัยหรือว่าขัดข้องในการติดตั้งหรือว่าสงสัยหรือว่างงว่าติดตั้งไม่ได้นะครับ ยังไงก็โทรมาหาผมได้เลยนะฮะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ สาม สอง หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพักสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ให้ให้รันให้เสร็จก่อนนะครับโอ้พักไม่ได้ด้วยยังไงเดี๋ยวเรารอกันไปก่อนเนาะ